ยินดีต้อนรับสู่ MAS Auto Garage แหล่งรวมข้อมูลเทคโนโลยีทางทหาร ยานพาหนะล้ำยุคและนวัตกรรมด้านการป้องกันประเทศ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเครื่องจักรล้ำสมัยและเทคโนโลยีไร้คนขับ คุณมาถูกช่องแล้ววันนี้เราจะพาคุณมาชมรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับโดรนล่องหนรุ่นตำนานอย่าง Northrop Grumman X-47B และดูว่าในปี 2026 นี้มันยังคงทรงพลังแค่ไหนทั้งในแง่ขององค์การออกแบบ สมรรถนะและผลกระทบต่อกลยุทธ์การรบทางอากาศในอนาคต แม้ว่า Northrop Grumman X-47B จะไม่ใช่ระบบที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ในปี 2026 แต่มันยังคงเป็นหนึ่งในอากาศยานไร้คนขับที่ล้ำสมัยและมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากที่สุดรุ่นหนึ่งที่เคยสร้างขึ้น โดยแต่เดิมถูกพัฒนาในฐานะเครื่องต้นแบบทางเทคโนโลยีภายใต้โครงการ UCASD ของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา X-47B ถือเป็นก้าวกระโดดของเทคโนโลยีการบินอัตโนมัติ แม้ว่าจะไม่ได้เข้าสู่สายการผลิตจริง แต่ประสบการณ์และองค์ความรู้ที่ได้รับจากโครงการนี้ได้กลายเป็นรากฐานสำคัญขององค์การพัฒนาโดรนล่องหนในรุ่นต่อๆไป ในด้านสเปค X-47B มีระยะปีกประมาณ 62 ฟุตด้วยดีไซน์ปีกลอยไร้หางที่เน้นการลดการตรวจจับจากเรดาร์ โครงสร้างภายนอกใช้วัสดุผสมพิเศษเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ ใช้เครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 PW220U เครื่องเดียวซึ่งสามารถทำความเร็วเกือบระดับความเร็วเสียง และสามารถบินได้ไกลกว่า 2,100 ไมล์ทะเลช่วยให้มันสามารถปฏิบัติภารกิจเจาะลึกหรือสอดแนมระยะไกลได้โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศในหลายกรณี สิ่งที่ทำให้ X-47B โดดเด่นกว่ารุ่นอื่น ๆ คือความสามารถในการทำงานแบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ โดยในปี 2013 มันได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการขึ้นและลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบินโดยไม่ต้องอาศัยนักบิน ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ จากนั้นยังได้สาธิตการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศแบบอัตโนมัติอีกด้วย ซึ่งถือเป็นคุณสมบัติสำคัญสำหรับภารกิจในระยะไกล นอกจากนี้มันยังสามารถบินร่วมกับเครื่องบินขับไล่ F-A-18 บนดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบินได้อย่างปลอดภัย แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการประสานงานร่วมกับฝูงบินที่มีนักบินควบคุม ภายในลำตัว X-47B มีความสามารถในการบรรทุกอาวุธได้ประมาณ 4,500 ปอนด์ โดยเก็บไว้ในช่องอาวุธภายในเพื่อคงความสามารถในการล่องหน แม้ว่าระหว่างการสาธิตจะไม่มีการติดตั้งอาวุธจริง แต่โครงสร้างของมันรองรับการติดตั้งอาวุธได้อย่างเต็มที่ ทำให้เป็นต้นแบบที่ดีสำหรับโดรนรบในอนาคต ในปี 2026 X-47B ได้ยุติบทบาทในฐานะเครื่องต้นแบบแล้ว แต่ยังคงมีอิทธิพลต่อการพัฒนาโดรนรุ่นใหม่ๆ อย่าง MQ-25 Stingray และระบบไร้คนขับที่ยังเป็นความลับอยู่หลายรุ่น มรดกของมันอยู่ที่การเปิดทางให้กับอากาศยานไร้คนขับที่ไม่เพียงแค่เสริมการทำงานของนักบินเท่านั้น แต่ยังมีศักยภาพที่จะกลายเป็นกำลังหลักของกองทัพในอนาคต แม้ว่าจะไม่มีรุ่นผลิตจริงของ X-47B ที่กำลังเข้าประจำการในปี 2026 แต่เทคโนโลยีและแนวคิดการออกแบบของมันยังคงมีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางของโดรนล่องหนทั่วโลก สำหรับผู้ที่สนใจเทคโนโลยีทางทหาร วิเคราะห์ยุทธศาสตร์ หรือแม้แต่ผู้ชื่นชอบเครื่องจักรล้ำอนาคต X-47B ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าที่แท้จริง ขอขอบคุณที่รับชม MAS Auto Garage หากคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร โดรนและนวัตกรรมด้านการป้องกันประเทศ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวเจาะลึกแบบนี้อีกในอนาคต การสนับสนุนของคุณคือแรงขับเคลื่อนสำคัญของเรา